สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี แฟนคลับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี พลายงามครับผม วันนี้เรา มาชมไลฟ์สด ช้างหล่อนะครับพลายงามช้างพลายลักษณะดีนะครับ
บนวันนี้ช่วย
ตัวใหญ่อ้วนล่ำหนาครับผม เอามาโชว์หุ่นตรงนี้สิ จะได้ดูลักษณะช้างหน่อยว่า ลำตัว แขนขาใหญ่ไหม อ่ะมาตรงนี้สวดทรง สวัสดีครับ
ประมาณนี้บอก
อ่านั่นแหละประมาณนั้นแหละ
เอ้านี่
นี่คือลักษณะของพลายงามนะครับผม เป็นช้างภูมิฐานหัวเชิด ขาหน้าใหญ่นะครับ วันนี้ฟูจิพาเดินนะครับผม ลอบาทบาท สวัสดีนะครับ เดินเป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็ สบายดีครับเหมือนทุกวัน
เดินชิวๆ ชูงวงอีกครั้งหนึ่งสิ
บน ดู
ว้าว
บนนะ
เป็นช้างหนุ่มนะครับอายุสิบหกปีครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับผม พลายงามสุดหล่อ เอาเดินไปกินกอไผ่หน่อยเร็ว เดี๋ยวเราดูข้างๆดูบั้นท้ายครับ จวดจ้าดครับผม ขอบคุณครับช้างสวยละออครับผม ดูบั้นท้ายเต็มครับหางตรง มีโอกาสใหญ่ไปกว่านี้นะครับ ครับคุณเพลวาครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับผม
ยิ้มได้ไหมกี่ทางนะยังไม่ยิ้ม
<laughs> เข้ามากันเยอะๆนะครับ จำได้ครับคุณเพลวา จำได้ตลอดเลยครับผม เรามาดูสวดทรงลักษณะของช้างหนุ่มครับว่าเป็นอย่างไร อันนี้ถ่ายให้ชมกันชัดๆนะครับช้างหนุ่ม งาบานครับหัวเชิด ได้ทรงได้ลักษณะนะครับ ขอใจนะครับขอใจขอไลค์หน่อยครับผม ขอใจกันเยอะๆนะครับ เราจะได้มีกำลังใจไลฟ์สดให้ชมกัน พี่จิอายุกี่ปีครับพี่จิ
ปีครับ
สิบสี่ปีนะครับผม ขอใจนะครับขอบคุณครับผม
เดี๋ยวก็ขึ้นมสามแล้วครับ
เข้ามาแล้วก็ ส่งทุเรียนไปแล้วค่ะ อ๋อครับขอบคุณครับผม ขอให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับครอบครัว Family SRITHAPTHAI ครับผม พลายงามนะครับวันนี้ เป็นช้าง ช้างหนุ่มครับ อ๋อรู้ครับผม หางตรงดิ่งเลยครับผมไม่มีขดมีมีงอเลยนะครับหาง ตรงเหมือนไม้บรรทัดเลยนะครับเอ้า โคนหางใหญ่ และที่สำคัญที่สุดก็คือเอ้า หางเผือกด้วยครับผม หางเผือกเป็นยังไงครับหางเผือกครับผม เป็นช้างลักษณะดีครับหางเผือก เคยเห็นไหมครับนี่ หางเผือกเลยนะครับนี่ น้อยนักน้อยหนานะครับ ช้างพลายจะมีหางเผือกอย่างนี้นะครับผม อายุยังน้อยด้วยนะครับ
หางสี งาสีไข่ด้วยครับ
ครับ สบายดีกันหรือเปล่าครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ข้างหน้าครับ
อ๋อเพิ่ม
สวัสดีนะครับเข้ามาชมช้างโหลครับ เอาขี่มาที่ฟูจิ ขี่มานี่ครับ อ่านั่นแหละตรงนั้นแหละ อ๋อนี่เงาเออพอไหมสบายดีค่ะคะ สบายดีครับผม โชว์ความหล่อครับวันนี้ อ้วนเลยนะครับมาอยู่นี่อ้วนแล้วนะครับผม
อ้วนตุ๊ตะเลยครับ
โอ้รู้จักหมดแล้วครับผม <laughs> อ่ะไปเลยครับฟูจิ เดินไปเลยครับไปบ้านหิวข้าวแล้ว อ่า ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ โอ้โห เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ ขอใจครับขอใจ ช้าๆหน่อยจิ เออดูช้างเดินสง่าครับ อ๋อตรงงาช้างไม่ได้ทำอะไรครับก็คือ จอดก่อนจิ เอฟ ซี เอฟ ซี สงสัยครับว่า ตรงงาช้างทำอะไรที่จะบอกครับผม นี่เป็นการหุ้มงาครับหุ้มงา เพราะว่ากันงาสึกหรอนะครับผม กันงาสึกหรอเวลาเข้านอนนะครับ เวลาเข้านอนงาจะได้ไม่เสียนะครับผม คือเราจะเอายางรถ มอไซค์นะครับหุ้มไว้นะครับ เวลาออกงานถึงจะเอาออกนะครับผม ทำความสะอาดนะครับ ถ้าเขานอนไม่มีปลอกงานะครับมันจะทำให้งาถูกับดินทรายดินอะไรมันจะทำให้งานี่ ไม่ไม่สมส่วนนะครับผม ทำให้งาสวยนะครับ ป้องกันงาสึกหรอครับผม สนามชัยไปครับผม อยู่บ้านตะกลางนะครับ อ่ามาเลยจิ สงสัยอะไรถามได้นะครับ อ่า เข้ามาแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับอ่า จะได้ไลฟ์สดให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้กำลังเดินมุ่งหน้า กลับบ้านไปแล้วนะครับ พลายงาม หล่อไหมครับพลายงามหล่อไหมครับผม ถ้าหล่อช่วยกดหนึ่งด้วยนะครับโอ้โห กดหนึ่งใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าพลายงามหล่อครับกดหนึ่งใต้คอมเมนต์เลยครับ โอ้หล่อค่ะขอบคุณครับผม อ๋อตะขอก็ มันก็เปรียบเหมือนเราขับรถนะครับผม เป็นเหมือนพวงมาลัยรถนะครับ ไว้บังคับช้างเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับถ้าไม่มี พวงมาลัยรถหรือว่าไม่มีเบรกมีอะไรมันก็ขับรถไปไม่ได้นะครับผม ครับ เป็นการป้องกันตัวด้วยนะครับป้องกันอันตรายทั้งคนทั้งช้างครับผม ก็เหมือนพวงมาลัยรถแหละครับ เราขับรถไม่มีเบรกไม่มีคลัตช์มันก็ไปไม่ได้นะครับ แบบนี้ช้างหนุ่มหรือช้างแก่ ช้างหนุ่มครับสิบหกปีครับผม โอ้ไปบ่อยบ้านตะกลางครับ อ๋อครับผม ถามได้ครับสงสัยอะไรเกี่ยวกับช้าง อยากฟังอะไรก็ถามได้นะครับผมเรายินดีให้ความรู้นะครับ นานๆจะได้เข้ามาพูดคุยทางไลฟ์สด โซ่ที่เท้าด้านซ้ายไม่จับไม่เจ็บหรือครับอ๋ออันนี้เป็นเขาเรียก ปลอกขานะครับผม ปลอกขา สำหรับช้างตัวผู้จะมีทุกเชือกนะครับผมเพื่อป้องกันอันตรายนะครับ เวลาช้างตื่นหรือตกใจอะไรอย่างนี้นะครับ เราก็มีปลอกปลอกขาเซฟไว้นะครับผมจะได้ล็อกขาทั้งสองจะได้ไม่ให้เขาแบบไปทำร้าย ข้าวของหรือทำร้ายคนทำร้ายอะไรได้เร็วนะครับผม อ๋ออยากเห็นไอ้หนุ่มก้านยาวกับสุพรรณษา ไอ้หนุ่มก้านยาวกับสุพรรณษาหนุ่มก้านยาวเจ็บขานะครับขาบวมอยู่กำลังรักษาครับสุพรรณษาก็ ยังไม่ได้มานะครับวันนี้ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับแพงไหมครับ ช้างหรือเปล่าครับผมช้างก็มีหลายราคานะครับ ช้างมีหลายราคาช้างเด็กช้างใหญ่ ส่วนมากช้าง เล็กๆนะครับช้างอายุประมาณ สามปีสี่ปีนั้นราคาจะสูงนะครับสามล้านกว่านะครับสองล้านกว่าก็มีนะครับ สิริมงคลเขาไป เป็นแบบน้ำกัดเท้านะฮะเอาหันมาหน่อยสิ อ่าเข้ามาได้ครับผมพูดคุยถามได้นะครับ เรายินดีให้ความรู้เกี่ยวกับช้างช้างนะครับผม อ่า ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับผม มาพูดคุยทักทายกันนะครับ สบายดีกันทุกคนหรือเปล่าครับผม โควิดเป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะก้าวผ่านวิกฤตไปด้วยกันนะครับผม สวัสดีคนดูห้าสิบห้าท่านนะครับตอนนี้ ช่วงเช้าๆก็ ไปทำงานทำการกันเนาะ เข้าไปติดตามชม คลิปเต็มได้ในทางช่อง YouTube นะครับผม พิมพ์ไปเลยครับช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ อ่าสวัสดีนะครับ พี่ๆพ่อพ่อแม่แม่น้องๆนะครับผม วันๆเขากินหญ้าเยอะมั้งคะ กินหญ้าเยอะครับผม กินได้เป็นตันนะครับพันกว่าโลนะครับช้างกินเยอะน้องชื่ออะไรครับ ชื่อพลายงามนะครับผมอายุสิบหกปีนะครับ ชอบติดตามตลอดค่ะขอบคุณครับผม อ่า ขอบคุณที่ทุกท่านเข้ามาพูดคุย ทักทายกันนะครับผม เดี๋ยวมีโอกาสผมจะไลฟ์สดให้ชมกันหลายๆเชือกนะครับ อ๋อ คือน้องจะเป็นน้องเขาจะฝึกมานะครับผมฝึก เป็นควานช้าง มาหลายปีแล้วครับก็ชินแล้วครับผม แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ก็บังคับขี่ช้างแบบระมัดระวังนะครับผม อ๋อได้ครับมีโอกาสก็มาได้เลยนะครับ พิกัดอยู่ที่ โครงการคชนาจักรนะครับผม เสิร์ชหาเลยครับ โครงการคชนาจักรหมู่บ้านช้างตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ ส่วนรถที่ผ่านไปผ่านมานะครับเขาก็จะไปเอาหญ้ากันนะครับ ไปรับหญ้าแจกนะครับ โควิดหายก็มาเยี่ยมได้ครับผมยินดีต้อนรับนะครับมีกิจกรรมหลายอย่างมาก นั่งช้างชมธรรมชาตินะครับผมเอาหันหน้ามาหน่อยครับ มากินทางนี้นี่กินทางนี้ เออ โอ้ตอนนี้ท่านผู้ชมเข้ามาแปดสิบเก้าท่านแล้วครับผม มีอะไร ถามได้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับผมอยากรู้อะไรเกี่ยวกับช้างครับผม อยากจะ รับฟังความรู้เกี่ยวกับช้างได้นะครับ เรายินดีนะครับผม อ๋อน้องไม่ชนครับผม คือช้าง ก็ฝึกมานะครับงาเป็นไรครับ อ๋องานี่คือเราป้องกันไม่ให้สึกหรอนะครับเป็นการหุ้ม หุ้ม ยางรถนะครับยางนอกนะครับยางมอไซค์นะครับ ป้องกันไม่ให้งาเสียนะครับเวลาเขานอนนะครับผม งาจะได้ไม่ถูกับดินนะครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ อ่าท่านผู้ชมเข้ามาเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้ชมกันอีกนะครับ ช่วงไหนที่เขาตกมันครับพี่ ช่วงที่ช้างจะตกมันก็คือ ช้างที่มีความอุดมสมบูรณ์เต็มที่นะครับคือแบบว่า อั้นนะครับอยากผสมพันธุ์อะไรประมาณนี้นะครับ ช้างอายุ สิบหก สิบเจ็ด ปี ช้างอายุ สิบหก สิบเจ็ด ปีราคาแพงไหมครับ แล้วแต่นะครับ สิบหก สิบเจ็ด ปีก็แล้วแต่ความสามารถของช้างแล้วแต่ลักษณะของช้างนะครับ สามล้านกว่าไปถึงสี่ล้านห้าล้านก็มีนะครับแล้วแต่ความสวยงามของช้างนะครับ ล้านกว่าก็มีครับ อ่านิสัยของช้างด้วยนะครับไปตามราคาครับผม ไปตามลักษณะช้างตามนิสัยของช้างนะครับ ช้างตัวนี้ชื่ออะไรครับ ชื่อพลายงามฮะพลายงาม ตัวผู้ตัวเมียครับ ตัวผู้ครับผม พี่ขึ้นช้างดู โอ้โห ครับผม พี่ขึ้นช้างดูอ๋อขึ้นได้ครับเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะไลฟ์สด น้องช้างน่ารักน่ารักให้ชมกันด้วยนะครับ เคยไปอยู่ที่บ้านยายตอนเด็กๆอ๋อดีเลยครับ นั่งได้ครับหลังก็ต้องใส่เสลียงนะครับเสลียงก็คือ แยงนะครับเรียกได้สองอย่างนะครับใส่บนหลังก็จะนั่ง แบบชมธรรมชาติชมอะไรได้นะครับผม เป็นช้างที่ฝึกมาเรียบร้อยทุกอย่างครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ แดนไกลนะครับหรือว่าอยู่ทาง อีสานเหนือใต้นะครับ ช้างตัวเมียมีงาไหมคะ ช้างตัวเมียมีงาไหม ช้างตัวเมียมีครับแต่ว่าเขาไม่เรียกงาครับเขาเรียกได้สองอย่างก็คือ เขี้ยวกับขนายนะฮะ คือจะไม่ยาวไม่ใหญ่นะครับผม ถ้างาเขาจะ ออกยาวไปเรื่อยๆนะครับ ลูกช้างเล็กๆนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ครับ โอ้ลูกช้างเล็กๆก็แล้วแต่ ความสามารถของช้างนะครับถ้าช้างแสนรู้มากๆก็ราคาก็สูงหน่อยครับผม ส่วนมากลูกช้างเล็กๆราคาอยู่ประมาณสองล้านกว่าครับ ลูกช้างนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ตัวนี้อายุเท่าไหร่คะ เชือกนี้อายุ สิบหกปีครับ จะเข้าสิบเจ็ดปีแล้วฮะ หล่อไหมครับหล่อไหม อ่า ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับผม โดยความยินดีครับ หล่อมากครับขอบคุณครับ ช้างป่ากับช้างบ้านต่างกันตรงไหนครับ ช้างป่ากับช้างบ้าน มันก็ช้างมันเป็นลักษณะเดียวกันแหละครับผมแต่ว่าจะต่างกันตรงที่นิสัยนะครับเพราะว่า ช้างบ้านเขาฝึกมาอย่างดีแต่ช้างป่าเขาปล่อยอยู่ในป่าก็จะแบบไม่ฟังอะไรนะครับผม อยู่ไหนครับผมอยู่ที่ โครงการคชนาจักรครับผม เป็นหมู่บ้านช้าง เป็นโครงการใหญ่เลยนะครับโครงการของ ของรัฐนะครับผม เขาเรียกว่าโครงการคชคช โครงการคชนาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับของในหลวงนะครับผม เป็นโครงการช้างคืนถิ่นนะครับอยู่ที่หมู่บ้านอยู่ที่หมู่บ้านช้างครับผม อ่ะโอเคครับ ก็ แม่ แม่คนบ้านตะกลางโอ้ ชอบน้องสุพรรณษาแสนรู้โอ้ครับผม แสดงว่า เอฟ ซี ก็รับชม YouTube ด้วยเนาะครับผม TikTok ด้วยโอเคครับขอบคุณจากใจนะครับผม เข้าไปรับชมคลิปเต็มได้ในช่อง YouTube นะครับเราก็อัพคลิปให้ชมทุกวันนะครับผม อ่ะ ก็สมควรแก่เวลานะครับที่เราเข้ามา ทักทายพูดคุยกันนะครับ วันนี้ ก็ให้ชมช้างนะครับวิถีชีวิต กิจกรรมในแต่ละวันนะครับ ช้างกับควานช้างเขาทำอะไรกันบ้างนะครับผม เขาอยู่กันยังไงนะครับในช่วงโควิด ในช่วงที่ไม่มี งานแห่นะครับ ในช่วงที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีเลยดงรายได้นะครับผม ช้างก็ต้องเลี้ยงดูแลกันไปนะครับ วันนี้เราก็จะให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับเราจะได้เดินทางกลับบ้านแล้วผมก็จะขออวยพรอวยชัยนะครับ ให้แฟนคลับทุกท่าน ที่รับชมช้างอยู่ในขณะนี้นะครับผม ขอให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ สิ่งที่ไม่ดีก็ อย่าให้เข้ามาใกล้นะครับผม ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเข้ามา ปลอดภัยจากโรคภัยโควิด วิกฤต สองพันสิบเก้า นะครับผม ไปด้วยกันนะครับ ก็กินอ้อยกินได้ได้เหมือนกันนะครับผม ติดตามตั้งแต่น้อยน้อย YouTube ติดตามหมดเลยครับชอบมาก ขอบคุณครับขอบคุณจากใจนะครับผม อาพลายงามมาถอยหลังไปแล้วก็ action สวยๆขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เขามาให้กำลังใจเราหน่อย เราจะได้มีกำลังใจในการถ่ายทำคลิปวิดีโอ แล้วก็ไลฟ์สดให้ชมกันไปเรื่อยๆอ่ะถอยปีครับสุดหล่อ
โอ้ย
ถอยงามถอย
โอ้ย
ช้างก็หนุ่มควานก็หนุ่มนะครับ
โอ้ย
เอา โอเคขอบคุณครับเร็ว
บน สูง
เสียงด้วย
เสียง เสียง เสียงเร็ว
โอเคครับเดินทางกลับบ้านเลยครับ สำหรับไลฟ์สดวันนี้นะครับผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี มีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ Let's go.